วันนี้นะครับที่ ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับได้มีชาวบ้านเนี่ยจากพื้นที่ แปด อำเภอเดินทางไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยาน้ำท่วมที่เขาบอกว่าได้รับอย่างไม่เป็นธรรมนะฮะเห็นว่ารวมตัวกันไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะเกือบเกือบ ห้าพัน คนเลยนะนี่นะครับ โดยมีชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ แปด อำเภอ ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอระแงะอำเภอรือเสาะ อำเภอเจาะไอร้องอำเภอยี่งออำเภอเมืองอำเภอศรีสาครอำเภอสุไหงปาดีและอำเภอแว้ง ประมาณเกือบ ห้าพัน คนที่ได้รับ ผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยที่หนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี ในช่วงประมาณเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ที่ประสบน้ำท่วมเนี่ยสิบสาม อำเภอ และชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเนี่ยประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าครัวเรือนนะครับ รวมตัวเลขประชากร สามแสนห้าหมื่น กว่าคน ชาวบ้านเขารวมตัวกันนะมาครั้งนี้โดยแยกออกเป็นสองกลุ่มใหญ่คือคือกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาก็คือเป็นกลุ่มที่ตกสำรวจนะฮะ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ได้รับการเยียวยาแต่ได้รับการช่วยเหลือโดยไม่เป็นธรรมเออนี่นะคือได้น้อยไม่สมเหตุสมผลนี่นะ ซึ่งที่ผ่านมาได้รับเงินเยียวยาสูงสุด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทและได้รับเงินเยียวยาต่ำสุดเพียงหนึ่งร้อยบาทนะฮะ เขาก็มารวมตัวกันที่บริเวณอาคารหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดเพื่อยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีการส่งเอกสารหนังสือร้องทุกข์มาแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา และชาวบ้านได้เสนอตัวแทนเข้าร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอให้มีการพิจารณาทบทวนการจ่ายเงินเยียวยา ซึ่งทุกฝ่ายที่ร่วมประชุมวันดังกล่าวรับปากจะดำเนินการจากนั้นเรื่องก็เงียบไปนะครับ ต่อมาได้มีนายสังคมเกิดก่อปลัดจังหวัดนราธิวาส และนายรุษฎีปุริยานายอำเภอเมืองนราธิวาสพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มาพบกับชาวบ้านเพื่อทำความเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากเงินงบประมาณในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบเหตุน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาทางจังหวัดไม่มีงบประมาณแต่จะรับเรื่องดำเนินการโดยผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนราธิวาสเพื่อส่งให้ทางสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาให้การช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป ต่อมามีการตั้งโต๊ะเพื่อรับแบบฟอร์มการร้องขอรับการช่วยเหลือเพื่อรวบรวมส่งให้กับสำนักนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีเป็นผู้พิจารณาให้การช่วยเหลือนะครับ และเมื่อทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนราธิวาสส่งเอกสารต่างๆของชาวบ้านให้ทางสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการทำหนังสือส่งให้ชาวบ้านได้รับทราบในโอกาสต่อไปอันนี้ก็ขั้นตอนทางราชการของเขาเนี่ยนะ หนึ่งในแกนนำชาวบ้านครับนาย หนึ่งในแกนนำเนี่ยชื่อนางวิชุเวศเอียดเต็มนะครับบอกว่า คนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ห้าบ้านหรือว่าสิบบ้านนะถ้าไม่เดือดร้อนจริงเนี่ยเขาไม่มากันนะ การมารวมตัวกันครั้งนี้ก็ต้องการให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้เห็นนะ นี่นะครับ เพราะเป็นเจ้าของเงินเป็นเจ้าของภาษีเรากำชับมาตลอดต้องโปร่งใสถูกต้องไม่แอบอ้างพอชาวบ้านลงทะเบียนเสร็จก็มีแรงกระทบมาหมด อบต.ต่อต้านอำเภอต่อต้านและได้ข่าวว่าจังหวัดต่อต้าน นะคุณเนี่ยทำงานราชการต่อต้านประชาชนทำไมวันนี้เมื่อประชาชนลุกขึ้นมาอย่างนี้ประชาชนผิดหรือเปล่าก่อนหน้านี้เคยมีการประชุมไปแล้ว ในที่ประชุมตกลงกันว่าจะเปลี่ยนระบบแต่ผ่านมาสองวันกลับทำตามเดิมสุดท้ายก็กลายเป็นปัญหามีคนตกหล่นและไม่ได้รับการเยียวยาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
มันแย่มันไม่ถูกต้องและทุกคนในที่ประชุมยอมรับแล้วว่าจะรื้อระบบ แต่ เราก็ดีใจว่ารื้อระบบเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปลงชื่อที่อบต.ปรากฏว่าคำสั่งที่ออกมาครั้งแรก ผู้ว่าสั่งรื้อระบบแต่สองวันต่อมากลายเป็นว่าพวกอบต.บอกว่า เอาเหมือนเดิม คำสั่งเอาเหมือนเดิมต้องใช้รูปเท่านั้นถึงจะได้เงินก็รับไม่ได้สิแสดงว่าคุณไม่ได้รื้อระบบจริง ถ้าในเมื่อไม่รื้อระบบ มันวนลูปไปที่เดิมมันก็แย่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น งานทุกงานถ้าเราคิดจะพัฒนานะจะพัฒนาไม่ว่างานอะไรอ่ะเมื่อประเมินแล้วว่ามันแย่มันไม่ถูกต้องแต่บอกเลยว่าระบบนี้บิดเบี้ยวชัดเจนตำบลหนึ่งได้เก้าคนอย่างเงี้ยผมไม่เกี่ยวไม่ได้
ขณะที่หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสนายวสันต์ชัยทวีวงศ์นะครับบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีการประชุมของคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร กับทางผู้ราชการจังหวัดนะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หลังจากประชุมเสร็จก็มีหนังสือถึงพื้นที่เลยให้ทุกอำเภอทบทวนและสำรวจว่ามีใครตกหล่นบ้างแต่ยังใช้กลไกเดิมคือเริ่มตั้งแต่ อบต.ผ่านให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยระดับอำเภอส่งมาที่คณะกรรมาธิการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยระดับจังหวัดซึ่งก็เสร็จไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ก็ยังมีตกหล่นนะฮะ เอาเดี๋ยวลองฟังคุณวสันต์หน่อย
ก็หลังจากประชุมเนี่ยเราก็มีหนังสือถึงพื้นที่เลยครับคือให้อำเภอทุกอำเภอเนี่ยครับ ทบทวนนะครับทบทวนแล้วก็สำรวจนะสำรวจว่ามีใครตกหล่นบ้าง มีแบบไหนครับแล้วแต่ยังใช้กลไกเดิมแต่แต่ก็ยังมีตกหล่นเราจำเป็นจะต้องใช้หลักการเดิม เพื่อที่จะเกิดความเสมอภาคในส่วนครั้งนี้ครับในในส่วนครั้งนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้มีมีการสำรวจอย่างแน่ชัดนะครับ เราก็คาดว่าจะประชุมที่จังหวัดนะไม่เกินสามครั้งคาดว่าอย่างนี้เพื่อที่จะเรียบร้อยแล้วก็จะดูแล้วก็เสนอของงบประมาณต่อไปครับ ทำไมเราต้องทำอย่างนี้ครับ
นี่นะครับ อันนี้คือที่พูดอยู่เนี่ยคือเรื่องเงินเยียวยาน้ำท่วมตั้งแต่ปีที่แล้วนะคุณผู้ชมฮะเหตุน้ำท่วมใหญ่ เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้ผ่านมาโอ้โหครึ่งปีนะ จนจะเข้าสู่หน้าฝนแล้วมันจะท่วมอีกรอบหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนี่ยนะ ไอ้ของเงินน้ำท่วมปีที่แล้วเนี่ยยังตกหล่นกันอยู่นะยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เออ อ่ะเดี๋ยวตามกันต่อนะเรื่องนี้ชาวจังหวัดนราธิวาสนะฮะ